ทำเป็น Wedding Planner ต้องบอกก่อนว่าใช้คำว่าอยู่ในวงการ Wedding ดีกว่า
ครับ
นะคะ เพราะว่ามันมีความแบบสลับไปสลับมาเล็กน้อย
ครับ
เนาะเดิมเนี่ยพี่ก้อยทำบริษัท Event Organizer มาก่อน แล้วเขาก็เป็นสายแบบเด็กและครอบครัว
ครับ
แล้วทีนี้เจ้านายเก่าเนี่ยเขาเห็นว่าตลาด
อืม
Wedding มันจะโต อันนี้คือเมื่อประมาณ
ครับ
สิบหกสิบเจ็ด ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วเขาก็เลยเริ่มเปิดบริษัท Wedding Planner อ่าแล้วพี่ก้อยก็ด้วยความแบบเป็นคน
ครับ
Active Hyper ก็จะแบบทำอะไรกันเหรอคะ Wedding เหรอคะ มันเป็นยังไงเหรอคะ อยากเรียนรู้ด้วยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็เห็นว่าเราแบบอยากเรียนรู้เขาก็เลยอ่ะงั้นเธออยากรู้ก็มาทำด้วยเลย
อื
แล้วพอพี่มาเริ่มทำกับกับที่บริษัทเก่า
ม
พี่ก็เฮ้ยมันดีอ่ะ มันดีกว่า ต้องบอกว่ามันดีกับกว่าอีเวนต์คืออีเวนต์ก็ดีนะคะแต่มันดีกว่าตรงที่มันสามารถ
ครับ
direct กับบ่าวสาวได้
อืม
ตอบได้เลย ไม่ต้องรอชงเรื่อง ไม่ต้องรอส่งผ่านบัญฝ่ายบัญชีอะไรยังไง แล้วมันก็ได้สายสัมพันธ์ระยะยาวกับเขา
ครับ อ๋อ
อ่าอันนี้คือ จุดเริ่มต้นเนาะ